สวัสดีนีฮาวนะคะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพร้อมกับขนมจีนๆนะคะ ที่ชื่อว่าล่าเถียวนะคะ ทุกคนออกเสียงถูกไหมเนี่ยล่าเถียวนะคะ เป็นขนมที่กำลังฮิตกำลังดังตอนนี้เลยนะคะ พอดีเราเดินไปเจอที่เซ็นทรัลมานะคะ ก็เลยเอามาลองรีวิวดูทุกคนมันจะเป็นยังไงเนาะ นี่ก็มาถึงบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เอามาแบบ3อย่างนะคะ จะเป็นแบบฝอยๆแบบนี้ แล้วก็เป็นแผ่นนะคะ แล้วก็เป็นเส้นแบบนี้นะคะ ในร้านมีกี่แบบก็เอามาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ติดไอ้ซองแดงๆนี้มาด้วยนะคะ มันเป็นขนมปลาหมึกนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นแบบไหนนะคะ นี่ขนมปลาหมึกคือซองแดงๆนี่นะ อันแรกก็จะแกะตัวฝอยๆนี่ออกก่อนเลยค่ะทุกคน แกะออกมาชิมเป็นอย่างแรกเลย เพราะว่าอันเนี้ยอยากกินอันนี้สุด อ่ะทุกคน กลิ่นมันเหมือนหม่าล่าทุกคน แล้วก็ texture มันคือน้ำมันค่ะ น้ำมันมาก่อนสิ่งแรกเลยนะคะ อ่ะ ชิมเข้าไปหนึ่งกรุบนะคะ ดิฉันกับคุณผู้ชาย มีลงความเห็นว่า มันคือหม่าล่าค่ะทุกคน มันคือหม่าล่าที่ จะอมหวานนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็อ่ะ มาแกะดูอีกซองหนึ่งนะ มันจะรสชาติเหมือนกันไหม ตอนที่ยังไม่แกะซองเราคิดว่ามันน่าจะรสชาติเหมือนกันทุกอันเลยนะทุกคน อ่ะ อันนี้เป็นแบบแท่งๆบ้างแล้ว
สำหรับเราแล้วหวาน
โอ้เผ็ด มันก็ไม่หวานมากนะ
เหรอ
เผ็ด ดูนี่เผ็ดเนี่ยเผ็ดขึ้นหูแล้ว
เอาดมดมอันนี้ดม ดมก่อน
จริงๆ อันแบบแท่งนี่ก็น่ากินเหมือนกันนะคะ อยากลองอันนี้เหมือนกันแหละ อ่ะ ทุกคน น้ำมันเยอะมากนะคะ แล้วก็ แข็งมากทุกคน อันนี้คือแข็งมากๆและเหนียวนะทุกคน ไม่แข็ง ไม่แข็งพูดผิด มันเหนียวมากค่ะทุกคน แล้วก็แข็งนิดนึง อ่ะ เหนียวนั้นมาอันดับแรกเลยนะคะ แล้วว่าเค็มกว่าอันฝอยๆเมื่อกี้ด้วยนะคะ
มันก็คงจะเหมือนกันนะ
อันนี้อร่อย อันเนี้ย
อันนี้ป่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ฉีกอันนี้ลองด้วยเลยกัน อันเป็นแผ่นแบนๆนะคะ
เอา
ลาดเถียว
อันนี้
อะไรก็
จะเหนียวน้อยกว่าอันเมื่อกี้นิดนึงนะคะ แล้วก็ จะออกเค็มเหมือนกัน แต่ก็จะไม่เค็มเท่าอันแท่งอ่ะทุกคนไล่เรียงตามลำดับก็คืออันฝอยอร่อยสุด แล้วก็ไปอันแผ่น แล้วก็ไปอันแท่งนะคะ
อันนี้อร่อยสุดกินง่ายสุด
ถ้าจะให้เปรียบเทียบขนมล่าเถียวกับขนมไทยก็จะประมาณพวกเบนโตะปลาแผ่น พวกขนมปลาแผ่นค่ะทุกคนคล้ายๆกันเลย แล้วก็นี่มาลองปลาหมึกกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ลุ้นมากว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ นี่ มันออกมาเป็นแบบนี้ทุกคน นี่ ก็หน้าตามันไม่เหมือนปลาหมึกเลย มันไม่เหมือนปลาหมึกเลยทุกคน แล้วก็รสชาติมันคือแบบเหมือนปลากระป๋องอ่ะทุกคนเฟลมาก
ด้วยปลาหมึกอ่ะ
เป็นไง อืม
คือเฟลตรงที่มันไม่ได้กลิ่นของความปลาหมึกเลยทุกคน
ป้าอ่อน
แต่มันออกไปทางปลากระป๋องแทนนะมันก็เลยเฟลตรงนี้แหละ มันก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะทุกคนนะแต่อาจจะถูกปากคนอื่นก็ได้นะ เอาไปลองซื้อกันดูนะคะทุกคน
คล้ายๆปลาทูน่านะกินมา
เออคล้ายๆปลากระป๋องอ่ะ
เออ
เหมือนปลากระป๋องกุ้มปุ้ยอ่ะ
น่าจะปลากระป๋อง
อืม
อืม
ชอบอันนี้สุด
ไม่เหมือน
ชอบอันนี้สุด
แต่อันแท่งนี่ไม่ไหวเลย <laughs> ไม่ไหว ขอบาย เค็มมาก อันฝอยนี่โอเคสุดนะคะ รสชาติดีสุด กินเพลินสุด แต่ว่าความน้ำมันนี่อันดับหนึ่งเลยค่ะ เยอะมาก ก็ใครอยากลองรสชาติขนมล่าเถียวด้วยตัวเองก็ลองไปหาซื้อมากินดูนะคะ